สวัสดีเด็กน้อย วันนี้นะ ฉันมีนิทานจะเอามาเล่าให้พวกเธอฟังกันด้วยแหละ อยากฟังกันไหม ถ้าอยากฟัง ตามมาเลย เหมียวเมียวไม่อยากเหมียว เรื่องตุ๊บปอง ภาพ รติมัย หงวิสุทธิ์กุล เหมียวเมียวแมวน้อยหูตั้ง ชอบส่งเสียงดัง เหมียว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  คิดว่าตัวเองเสียงหวาน ร้องดังลั่นบ้าน เหมียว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  เช้าสายบ่ายเย็นหลั่นล้า ฮ่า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 เหมียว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  เพื่อนบ้านละอาหน้าดู หลายตัวอุดหู หลายคู่ฉุนเฉียว แม่นกกกลูกในรัง อย่าส่งเสียงดังหยุดเดี๋ยวนี้นะเหมียว แม่ไก่กกไข่ในเล้า ไม่เอาไม่เอาหยุดเดี๋ยวนี้นะเหมียว แม่วัวให้นมลูกอยู่ อย่าดังหนวกหูหยุดเดี๋ยวนี้นะเหมียว เหมียวเมียวคอตกหน้าม้อย ร้องเสียงอ่อยอ่อยเหมียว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  เหมียวเมียวงงไม่เข้าใจ ทำไมทำไมไม่ชอบเสียงเหมียว ร้องเพลงเพราะเพราะทีไร ทำไมบอกให้หยุดเดี๋ยวนี้นะเหมียว เดินเศร้าเหงาหงอยลำพัง ทุกตัวไม่ฟัง ไม่สนเหมียวเมียว ไม่มีใครรักแล้วนะ ต่อไปนี้จะไม่ร้องเหมียวเหมียว ค่ำแล้วไม่กล้ากลับบ้านกลัวพ่อแม่รำคาญเสียงของเหมียวเมียว อ้างว้างไม่มีใครสักตัว เหมียวเมียวกลัวกลัวฟ้ามืดเปล่าเปลี่ยว เดินสะเงาะสะแงะเงาเหงา เหมียวเมียวเห็นเงาตะคุ่มลดเลี้ยว โอ๊ะตายละนั่นหมาป่าไวร้ายมันมาท่าทางปราดเปรียว หยุดลงตรงเล้าแม่ไก่ ฟุดฟิตหายใจไกลแค่นิดเดียว หมาป่าแลบลิ้นแผลบแผลบรอแป๊บรอแป๊บ ได้คบได้เคี้ยว เหมียวเมียวตัดสินใจเสี่ยง ตะโกนสุดเสียง เหมียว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  ทุกคอกทุกเล้าทุกลัง หงุดหงิดใจจัง เบื่อเสียงเหมียวเหมียว ทุกตัวชะโงกหน้ามาดู หนวกหูหนวกหูหยุดเดี๋ยวนี้นะเหมียว หมาป่าสะดุ้งหยงตกใจ วิ่งแนบหนีไป ไม่มองไม่เหลียว เห็นหลังหมาป่าไวๆ ทุกตัวตกใจเกือบไปแล้วเชียว พ่อแม่กอดซ้ายกอดขวา ขวัญเอ้ยขวัญมานะจ๊ะเหมียวเหมียว พ่อไก่แม่ไก่ลูกเจี๊ยบ ปีกชื้นเย็นเฉียบ ตัวสั่นหน้าเซียว ทุกตัวขอบอกขอบใจ เหมียวเหมียวดีใจ เหมียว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  เป็นยังไงกันบ้างเด็กๆ สนุกกันหรือเปล่าเอ่ยกับนิทานที่ฉันเล่าให้ฟังอ่ะ ถ้าเธอสนุกกันนะ เอาไว้ฉันจะกลับมาเล่าให้เธอฟังอีก วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย